สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้นะคะ แม่น้องก็มาอยู่ที่ไหนนะ
Brunnen.
LAUTERBRUNNEN นะคะ ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากที่สุดอีกแห่งหนึ่งในสวิสเลยค่ะ แล้วเราไปดูบรรยากาศรอบๆด้วยกันเลยนะคะ คือบอกได้คำเดียวเลยค่ะว่า สวยมาก ใครที่อยากมาเที่ยวที่สวิสนะคะ ต้องมาที่นี่เลยค่ะ สวยมากๆ ตอนนี้นะคะ พวกเรากำลังจะเดินขึ้นไปที่น้ำตกตรงนู้นเลยค่ะ Hi I'm Harry และตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินเข้ามาในถ้ำแล้ว ใกล้ๆจะมืดแล้ว ก็ว่าทำไมมันมืดแท้ที่แท้เราใส่แว่นตาสีดำ
LAUTERBRUNNEN เป็นหมู่บ้านเล็กๆ อยู่ในหุบเขาในสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เป็นพื้นที่อนุรักษ์ธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในสวิตค่ะ ที่นี่มีน้ำตกน้อยใหญ่ทั้งหมด
ค่ะ
72 แห่งค่ะ แต่ที่เรายืนอยู่ที่นี่นะคะ ใหญ่ที่สุดค่ะ เรียกว่าสเตอร์บาร์ค่ะ
ว่า
ที่เรากำลังเดินอยู่นี่นะคะ มันจะไหลมาจากหน้าผาตลอดทั้งปีเลยค่ะ มีความสูงทั้งหมดประมาณ 300 เมตรค่ะ นักท่องเที่ยวสามารถมาเที่ยวที่นี่ได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงก็เป็นอีกฤดูหนึ่งที่มีคนมามากนะคะ เพราะว่าใบไม้จะเปลี่ยนสีอากาศแจ่มใสสุดๆเลยค่ะ ถึงแม้ที่นี่จะเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ แต่ก็ยังถือว่าเป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบและก็ไม่วุ่นวาย แถมยังเป็นทางผ่านที่จะไปแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ในเทือกเขาเอลป์ด้วยค่ะ อีกวันหนึ่งนะคะ พวกเราก็แยกไปอีกทางหนึ่งแล้วเดี๋ยวแม่น้องจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็สวยเหมือนกันค่ะ ไม่ไกลจากจุดนี้นะคะ หลังจากที่เราเดินขึ้นเดินลงอิ่มหนำสำราญกับธรรมชาติแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาแวะพักสักแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ ร้านอาหารแถวนี้ก็เป็นซุ้มเล็กๆ ก็มีหลายที่ค่ะ แบบว่ากินง่ายๆ ซื้อเสร็จยืนกินแล้วก็ไปเลยนะคะ แต่เราเดินจนเมื่อยขาค่ะ เราก็เลยอยากนั่งสักแป๊บนะคะ วิวสวยมากๆเลยแล้วร้านอาหารที่นี่ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมี 2 ชั้นค่ะ วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนค่ะ คนส่วนใหญ่เขาก็เลยนั่งข้างนอกนะคะ เพื่อชมบรรยากาศวิวทิวทัศน์ต่างๆ ค่ะ พี่ฟินพี่คายนะคะ นั่งกินอยู่ที่นี่ค่ะ แต่จิตใจอยู่ทางฝั่งนู้นค่ะอยากจะไปกินฮอทดอกไส้กรอกตรงนู้นค่ะ เราก็เลยสั่งอะไรมากินง่ายๆ นิดหน่อยนะคะ อันนี้นะคะเป็นเมนูที่แม่น้องสั่งมาค่ะ ซุปเนื้อเปื่อยกับมันฝรั่งนะคะ แล้วพี่ฟินพี่คายก็ยังเดิมค่ะสปาเกตตี้กินกันนิดๆหน่อยๆค่ะ แล้วจะไปกินฮอทดอกกันต่อค่ะ ถึงว่านะคะคนซื้อไม่ขาดสายเลยค่ะ เพราะว่าเขาทำแบบว่าส สดๆ ใหม่ๆ handmade เลยค่ะ รอประมาณ 20 นาทีนะคะ กว่าจะได้ 1 แท่งค่ะ อันนี้ก็ประมาณ 10 แฟรงค์นะคะ 390 บาทค่ะ เราทานแบบอย่างง่ายๆ ธรรมดานะคะ ไม่มีชีสข้างใน ร้อนทรมานปากมากๆ
ค่ะ
แต่อร่อยค่ะ และเนื้อฮอทดอกที่นี่เขาก็ไม่มันค่ะ คนส่วนใหญ่เขาชอบทาแบบซอสเยอะๆนะคะ แต่พวกเราไม่ชอบกินซอสค่ะ จากนั้นก็กินต่อไม่รอผู้ใดอีกแล้วค่ะ ขนมสไตล์อิตาลีค่ะ
สวยมาก
ตอนนี้พวกเราเดินลงมาเนินด้านล่างเพื่อชมธรรมชาติค่ะ มีโบสถ์ที่สวยงามค่ะ และการเดินทางมาที่นี่ก็เป็นอะไรที่สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ถ้าคุณเป็นนักท่องเที่ยวและไม่มีรถส่วนตัวนะคะ เขาก็มีสถานีรถไฟขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็มีโรงแรมเยอะแยะมากมายอยู่ท่ามกลางวิวธรรมชาติค่ะ นักท่องเที่ยวหลายคนเขาก็นอนพักแรมอยู่ที่นี่ค่ะ และนี่ก็เป็นสถานีรถไฟค่ะ และในวันเดียวกันนี้นะคะ รอบเย็นค่ะ เราก็ไปเที่ยวต่อด้วยกันเลยค่ะ ที่ THUN ค่ะ จาก LAUTERBRUNNEN นะคะ ขับมาที่ THUN ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆแม้แต่เจ้าถิ่นอย่างพี่ลี่นะคะ
ค่ะ
ก็ยังงงทางนิดๆหน่อยๆเลยค่ะ สิ่งแรกที่เราจะทำที่นี่นะคะ ก็คือจะมาดูปราสาทที่ THUN ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินจากที่จอดรถไปที่ปราสาทนะคะ มันต้องเดินขึ้นไปค่ะ
ได้ยินเสียงแล้ว อะไรคะ มีกล้องวงจรปิด ตอนที่เรามาถึงนี่นะคะ ก็เป็นเวลา6 โมงเย็นพอดีค่ะ กระดิ่งก็เลยแบบว่าเสียงดังลั่นโลกเลยนะคะ สวยมากๆเลย
ปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นมาในยุคกลางของสวิสในระหว่างปี 1180 ถึง 1190 ค่ะ ใช้เวลาสร้างทั้งหมด 10 ปีนะคะ มีความสูงอยู่ที่ 46 ฟีตค่ะด้านในก็จะมีพิพิธภัณฑ์ที่สวยงามเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอันงดงาม
ค่ะ และ
ตามธรรมชาติและภูมิศาสตร์ของชาวสวิสค่ะ ตอนแรกที่พี่ลี่พาแม่น้องมาเที่ยว THUN นะคะ แม่น้องก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรค่ะ แต่พอมาแล้วก็คือชอบ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของร้านอาหารที่ปราสาทนะคะ แต่คนเงียบมากเลยค่ะท่าทางข้างในนี้นะคะ จะแพงค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เดินออกไปข้างนอกค่ะทำให้เรารู้นะคะ ด้านนอกของปราสาทก็คือจะเป็นวิวค่ะ คุณสามารถเห็นเมืองได้ทั้งเมืองสวยงามงดงามและอากาศก็คือสดชื่นสุดๆเลย เพราะว่าฝนใกล้จะตกค่ะ
กำลังจะเดินลงไปทางนู้นนะคะ
พอเดินลงมาถึงข้างล่างนะคะ แม่น้องเพิ่งถึงบางอ้อค่ะ ว่าตรงนี้มันเป็น downtown ของ THUN นะคะสองข้างทางก็มีแต่ร้านของฝากร้านอาหาร ตรงนี้ร้านอาหารไทยนะคะธงชาติเด่นเลยค่ะ ตรงนี้ก็ร้านอาหารจีนค่ะ
ตอนแรกก็ว่าจะมาดูปราสาทนะคะกลายเป็นว่านะคะ เมืองนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีร้านอาหารเยอะแยะเลยนะคะ น่ารักอ่ะ
เมืองนี้นะคะตั้งอยู่ติดทะเลสาบ THUN ค่ะ เขาก็เลยเรียกว่า THUN นะคะ อยู่ทางตอนกลางของประเทศสวิสค่ะที่พวกเราเดินอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่ารักอีกที่หนึ่งของสวิสเลยค่ะ มาได้ทุกฤดูกาลนะคะ และการมาก็ง่าย ๆ มากๆเลยค่ะล่องเรือมาหรือว่านั่งรถไฟมาก็ได้ค่ะ พวกเราก็เดินชมวิวทิวทัศน์กระเซาะกระเซิงนะคะ จนมาถึงสิ่งที่สวยงามที่สุดเลยค่ะ
ทะแด
นั่นก็คือเมืองเก่าริมแม่น้ำค่ะ เมืองก็เก่าจริงๆ สมคำพูดค่ะ แต่สวยมากๆเลย ถึงแม้จะมีฝนปรอยๆนะคะ และที่จริงตรงนี้ก็คืออีกฝั่งหนึ่งของร้านอาหารที่เราเห็นเงียบๆทางนู้นค่ะ ที่แท้เขามานั่งด้านหลังกันหมดนะคะ และตอนที่เรามานี่ก็เป็นวันเสาร์ตอนเย็นค่ะ ประเทศไทยอเมริกาสวิสนะคะ คนเหมือนกันหมดค่ะตอนเย็นนะคะ ออกมาหาของกินอาหารคือคนเยอะมากแล้วก็อากาศดีสุดๆค่ะ
ร้านค่ะ
คนก็มาเล่น surfboard ที่ทะเลสาบนะคะ THUN นี่ขอให้คะแนน 10 เต็ม 10 เลยค่ะ เพราะว่าวันที่คุณเหนื่อยกับการเดินภูเขา หรือว่าวันที่อากาศไม่ดีหรืออากาศก็ดีก็แล้วแต่นะคะ
หรือ
คุณสามารถมาเปลี่ยนบรรยากาศที่นี่ได้เลยค่ะ ข้อดีของการไม่ศึกษาหาความรู้นะคะ ก็คือเราจะมาเจออะไรที่เซอร์ไพรส์เราค่ะ แต่ถ้าไม่ศึกษานะคะ แล้วมีคนพามาก็โอเคค่ะ แต่ถ้ามาเองหลงนะคะ ถ้าไม่ศึกษาค่ะ และขอการันตีอีกอย่างที่นี่นะคะ ที่นี่เป็นไอศครีมที่พี่ฟินพี่คายบอกว่าอร่อยที่สุดค่ะ ตั้งแต่กินมาในสวิสค่ะ โดยเฉพาะแม่ค้านะคะ สวยมากๆเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นทั้งหมดของพวกเราในวันนี้ค่ะ ได้เวลาเดินกลับไปที่จอดรถแล้วค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับคลิปของเราในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเร็วๆนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
See you next time. Bye bye.